โสดเด้อ นั่งสองคนนี่ ขายซี้นหมู โลเท่าใดล่ะ
โล 80
ติดหนังเด้
ติดหนังก็ 80 ไป
ติดใจเด้
ติดใจกลับมาซื้อใหม่
Oh my God.
สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามายาม ผมเพิ่งเดินทางข้ามมาจากไทยแลนด์นะครับ ด่านช่องเม็ก ยิงตรงมาฮอดบ้านอันนี้ เมืองบาเจียงเจริญสุข บ้านหยังเกาะ
หนองบกน้อย
หนองบกน้อย อันน้อยๆ อ้อเจาะ แต่ว่าแนวขายเต็มมะยะ แม่ค้ากะเต็ม ทั้งตังทั้งยืนใส่ลายอยู่ อีหยังนี่ ตีตั๋วยืนบ่
มีแต่แม่ค้าลูกค้า
คือบ่ได้นั่ง คือได้ยืน ตีตั๋วยืนบ่ เอา ส้มพื้นบ้านตามฤดูกาล อีหยังหมูแปลกๆ ยาวๆ มันคือเหนี่ยว และอันนี้เด้ อ้าว อันไหนเหนี่ยวหยังนี่
เหนี่ยว เหนี่ยวยาว เหนี่ยวแมงปอ
เหนี่ยวแมงปอ เหนี่ยวยาว เท่าไหร่นี่ 20 พัน โอ้ย ขายถูกเด้อ 30 บาท เฮ็ดจั่งใดกิน
อ่อม
เฮ็ดให้นำแหน่
เอามืออ่อม
เฮ็ดให้นำแหน่ ปกติผมไปหลัก 14 บาเจียงเจริญสุข เพิ่นจะมีขายตลอด แต่ว่าหม่องนี้ถือว่าหม่องแหล่งมันเลย เฮ็ดอะยะอยู่ หลายอีหลี เหนี่ยวแมงปอ แมงละงำล่ะไป แมงละงำยาว แมงละงำสั้น ตัวนี้จังหน้าตาคือข่อยนี่จักหน่อย หน้าข่อยก็หน้าตาแนวนี้ล่ะ นี่ นี่ 20 พันบ่ 20 พัน ขายถูกเด้อครับ 30 บาท อีหยังนี่เนี่ย กินได้เลยบ่ กินได้เลยบ่ ฮวกอีหยัง
ฮวกเขียดน้อย
ฮวกเขียดน้อยก็บ่เว้น ว้าย คือบ่ให้มันใหญ่ซะก่อน ฮวกเขียดน้อย
ตายบ่ได้ อยากได้เงิน
ใส่ขี้อยู่บ่นี่ ใส่ขี้แล้ว โอ้ เบิ่งเด้อ แนวขายบ้านเพิ่น เดี๋ยวย่างจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวซื้อซอยจักหน่อยหนึ่ง
ซอยในเหนียวนี่
ตีตั๋วยืนเคาะกระแปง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 อยู่
ยังไงจะซื้อซอยนี่แหละ
เลี้ยงซะบ่นี่ คือหลายแต่เลี้ยงบ่
บ่ได้เลี้ยงแล้วไปสอนได้ผู้ละอันสอง
มันคือสิหลายแท้
โอ้ย ไปแต่เช้า
โอ้ ไปหลายคน โอ้ย
แน่ นี่ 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 20 พัน
งามงามเด้อ มีฮอดปูน้อย คักอีหลีเด้อ เหนี่ยว เหนี่ยว เหนี่ยว
แม่น
ตลาดหนองบกน้อย เมืองบาเจียงเด้อครับ คักอีหลี ผักกูดก็คักอีหลี พุ่นกำลังจกมาตะกะตา ช่วงนี้บ๊ายบาย เฒ่าก็คัก ปลาก็หลาย เห็ดก็มี มีฮอดอันลูกศิษย์ลูกหาพญานาค ตายเรียบร้อย แม่ใหญ่ลาวฟาดมา ได้ย่างส้มจักหน้อยหนึ่ง ได้จังสิซื้อซอยเพิ่น ซื้อซอยแหน่ว่าซั่น โอ้ ออร์แกนิกครับ บ่มีสารเคมี ช่วงนี้แนวอยู่แนวกินบ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์เด้อ นะคะ แม่ขายก็นั่งงามๆ พับเพียบ เห็ดปวกก็บ่ได้ตูมเลย บานยังเอามา
อยากได้เงินนี่แหละเนาะ บานก็เอามาแล้ว
บักถั่วก็งาม เพราะบักถั่ว กกบก หนองบกน้อยว่าซั่น
แม่น
บ้านหนองบกน้อย เมืองบาเจียงเจริญสุข บ่ได้มีแต่หน่วย ยอดก็มี บักอือ หน่อไม้ไล่ บักแตง แม่ค้าครับ มีฮอดวัยรุ่น
มาซื้อซอยเด้อ
ปลูกเองบ่น้อง
ปลูกเอง
หน่วยมันใหญ่บ่
ยัง
โอ้ ซื้อยอดบักบวบอยู่นี่ ไปซื้อเหนี่ยวอยู่พุ้นพอดีกัน กบบ่มีบ่กบ
เด้
โอ้ กบก็มี
มี
โอ้ ถามหาหยังก็มี บ่มี เอ้า เขียด เขียดนี่ก็เขาเอิ้น
เขียดเหลือง
เหลืองๆ นี่แหม
เขียดเหลือง เขียดเหลือง
เขียดเหลือง กบดำบ่หรือกบเหลือง <laughs> กบนา เขียดเหลือง คุ กะปู กุ้ง ขายจั่งใดกบ
คู่หนึ่ง 50 พันน่ะ
คู่หนึ่ง 50 พัน ให้เบิดคู่เลยว่ะ
บ่ได้ ให้แต่กบได้คู่บ่ให้
50 พัน
บ่ได้ไกลไปไกลมาบอกเพิ่นแวะเด้อ อ้ายเด้อ
อย่าลืมเด้อครับ กกบกน้อย แนวกินจะมันหลายแฮง บ่ต้องไปหาซอกหาค้นหาคั่วเคลียร์แล้ว เราหามาให้แล้วนี่ เราไปบุกมานาจนกำเบิดนี่ บักอีหยังหมู่นี่ บักอีหยังนี่
หมากจันน่ะ
บักจัน
โดย
จันก็มี หอยหอมก็มี
หอยหอมก็มี ผักก็มี
กินหน่วยเดียวก็หอมบ่ กินหน่วยหนึ่งก็หอม กินหลายหน่วยก็หอม หอยหอมคือเก่า โสดเด้อ นั่งสองคนนี่ ขายซี้นหมู โลเท่าใดล่ะ
โล 80
ติดหนังเด้
ติดหนังก็ 80 ไป
ติดใจเด้
ติดใจกลับมาซื้อใหม่
ขายจั่งใดเอ็นน่ะ เอ็น
ไม้ 5,000
มีจักไม้ ถ้าเปิดแมสออกนี่เหมาเบิด เป๊กเป๊ะ ซื้อหยังเกาะ ซื้อหยังเกาะ
ซื้อปุ๊บ ปูเป้
เจ้าซื้อหยัง
เป็ด
ซื้อเป็ด
โดย
บ่ค่อยมีคนซื้อเป็ดเด้อ แต่ว่าเราซื้อเป็ด แต่ว่ามาขายหมู น้องเป็ด เป็ดกาบหรือเป็ดกา เป็ดก็คือเป็ด
เป็ดผู้
ไปเอาใส่ถุงมา เป้เป้
ปูเป้
ปูเป้บ่
เหมาหมดเลยบ่อ้าย
ถ้าเราบ่เปิดแมสซื้ออันหนึ่ง ถ้าเราเปิดเหมา น้องก่อน ใส่ถุงล่ะ ใส่ถุง ได้มาจ่ายเงิน
เอาให้เพิ่นโลดนะ เอา 10 ไม้โลด
หอยนา หอยหอม
เอาหอยขี้กระต่าย
ถั่ว บักจัน ย่างจักหน่อยครับ ของขายตลาดนี่ละ เคยมาแต่โดนแล้วพ้อลาว แต่ว่าช่วงนี้ลาวรู้สึกว่าลาว
เป็นจั่งใด คือถ่ายไกล
เปิ้นเวินกว่าเก่า เปิ้นเวินกว่าเก่าจักหน่อย รูปหล่อ ขายหยังอ้าย
ขายหลายอย่าง
ไข่ก็แม่นบ่
แม่น สิขาย
ไข่นี่เฮาบายทุกมื้ออยู่บ่
ทุกมื้อเลย ไข่ข้อยเองเนี่ย
บายทุกมื้อ ไข่ข้อยเอง พื้นบ้านเลย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
ซื้อติ
สุดนี่ครับนี่ นี่ สุดนี่นะครับ บกน้อย กกบกน้อย ตลาดบ่ใหญ่เด้อครับ แต่ว่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเหนี่ยวนะ เหนี่ยว เหนี่ยวยาว เหนี่ยวสั้นหลาย หอยหอมหลาย หอยนามี หมูติดหนังติดใจติดมันมี แม่ค้าก็งาม ซื้อเป็ด โสดเด้ออยู่บ่
บ่โสด
บ่โสด
โสด คือเป็ด
โสดหรือบ่โสด บ่โสด บ่โสด เท่าไหร่เปเป้ ซื้อหยังก็อยู่นี่ ซื้อหยังก็อยู่นี่
ปูเป้
ปูเป้ จักแล้วใหญ่แล้วเปเป้ก็เอิ้นนำละ โสดเด้อแล้ววะ เท่าไหร่ล่ะ
50,000
เบิดมีเห็นไหม เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ เอาเบิดเลยบ่
เอาหมดมี
เอาหมดเลย
เหมารวมแม่ค้านำได้
แม่ค่ะ เอาแม่ค้าเลย
เอาแม่ค้าเลยก็ได้
อ้ายช่องหยัง อ้ายช่อง
เลาะตลาดตะลี
เลาะตลาดตะลี
จ้า
เฟซบุ๊กหรือยูทูบ
ยูทูบนำ เฟซบุ๊กนำ
แถมไม้หนึ่งเด้อ
ฮะ
แถมไม้หนึ่ง
แม่ค้าใจดี
บอกเป็นตะลีใจนะ
ใจดี แถมแม่ค้าเลยไปเลย เอาหมด
ใส่เปิดหน้าโซ่จักบาทหนึ่ง ช่วงนี้พักเฮียนเนอะ เซาเฮียนแล้วบ่ล่ะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว เออ ออกโลด จังบ่ได้ไป บ่ได้เปิดแมสให้เบิ่งบ่ ว่าอยากอาย อยากอายก็บ่ต้องเปิด อยากอายอยู่แต่ว่าอยากขายนำ 50 บ่ล่ะ อ้าว
85
เอานี่ใบแสนนี่ ให้กำลังใจ น้องปูเป้ กินปะ เอาวะ กินปะพุ่นน่ะ คือเบหนา มันเป็นจังได มันบ่แซ่บซะบ่ เดี๋ยว ปูเป้ รับประกันอยู่บ่
รับประกัน รับประกัน
อิหยัง รับประกันเหนียว
ส้มแซ่บ
อิหยังก็
จำเลยเป็นหยัง
จำใส่
หั่นแหละ จำปะไว้อยู่หั่นแหละ มื้อใหม่จะมาอีก
ขายทุกมื้อบ่
แมน
ให้กำลังใจเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
ปูเป้
ติดตามได้ติดตามเด้อ
กิน
เป็น FC ไอ้เด้อ
กินบ่นี่จก
โดยกินไอ้น้องเห็นไอ้ในเฟซ
เออข่อยอยู่หอดพัดลมหมดจกนี่
ขอบใจเด้อ
กินฟรีกินฟรี
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ถ่ายเพื่อนเลยติ
ใครอยากกินจก
ขอถ่ายรูปน้ำแน่
เดี๋ยวข่อยแจกกันก่อน อยากจังไหมจกกินบ่มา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 เอาวะมาลูกมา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 จ้าอู้เดี๋ยวสวัสดีพ่อเอาจ้าเดี๋ยวเขาแจกนี่ก่อนเขาแจกนี่ก่อนแป๊บนึงนี่แจกคนงามๆนี่จะได้จังไม่กับจกเด้อ
ใจเด้อ
จ้าบ่แซ่บกับพุ่นเด้อแม่ค่ะผู้ปิ้งมันเด้อกินอยู่บ่อย่าถามพระจกโลด <laughs> เอาให้สิกินจก
ขอบใจขอบใจ
แม่แขวยังดีอยู่สมบ่
ขอบใจขอบใจ
อมเด้อขันบ่ไหวก็อมไว้
บ่มีแขวเนาะอมไว้นี่แหละถ้าอยากเด้ลูกชื่อก็อยากนี่
มามามาใกล้หมดแล้วกินบ่ข้างบนหันหลังให้นะกินบ่กินบ่เอาให้ผู้ตีตัวยืนก่อนเป็นหยังคือยืนหรือบ่นั่งคือหมู่
มีตังนั่ง
บ่มีตัง
ใจเด้อ
สาดเป็นหยังคือบ่มาปูคือหมอลำนี่เมาหมด
ดำมาซื้อกบกบ
เต่าบ่มีหางบ่มีบ่
บ่มีลูกมีแต่กบดำนี่ลูกจ้า
ข้ามมานี่มาหาเต่าเด้
โดยเต่าบ่มีแล้วลูก
เต่าบ่มีหางอะนะ
นี่แหละเต่ากับเต่าแม่นี่มาซื้อกบแม่นี่คู่หนึ่ง50นี่ซื้อกบนี่50,000เด้อ
กบเราเลยเราขายกบ
โดยขาย
บ่มีหมองเฮ็ดกินดอกแม่เอ้ย
บ่หอยเนี่ยเอาบ่
หอยบ้านแม่หอยร่วมตัวนี้แม่
รวมมาแล้วลูก
หอยเลียหอยหอม
แม่มันหาบ่ได้แม่ก็รวมมาแหละลูก
โอ้ยหอยก็มี
มาซื้อหอยเด้อมาซื้อหอยเด้อ
ใส่ห้องแม่ใส่ห้องละเป็นหยังก็เฮ็ดให้ไรผมแนวนั้นมาใส่ถุงซอยผู้ใดนี่ห้องผู้ใดนี่
นี่ของคอยนี่ซอยแน่
นี่ห้องผู้ใด
ตัวนี้ของแม่
เอาอันหนึงของเจ้าอันหนึง
ขอบใจเด้อ
เออซื้อซอยซื้อซอยของเจ้าเด้เอาเฮี้ยงกันไว้นี่บ่แม่นของผู้เดียวสมมุติอยู่นี่ไปเทเขาเอาไปเทเขาเทน้ำเขาเอาอันหนึง
นี่ นี่ซื้อเหนี่ยวซอยข่อยนี่
เอาอันหนึ่ง
เออ อันหนึ่ง
เอาอันหนึ่ง
เอาอันหนึ่ง เอา
เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันละ 20,000 เป็น 100,000
อยู่นี่ 60 แล้ว
60 60 เท่าไหร่นี่ เป็น 80 100,000
100,000 เหลือแล้ว อีแวนเนี่ย
100,000 เอาบ่ฮวกบ่
โอ้ย 100,000 หน้าข่อยก็คือแมงละงำแล้ว คันกินเบิดนี่
บ่ซอยบ่ผักนี่มาได้บ่ บ่ป้านั่นบ่
แสนบ่
120,000
ใส่
120,000 ผักเด้บ่
120,000 บ่
60 เปลืองนี่
บ่พอแล้วนี่ เอานี่ เอา ทอนเด้อ
เท่าเด้บ่ซอยบ่
120,000 ทอน 30
เท่าเด้บ่ บ่เท่าบ่
บ่จะตัว เขียวลืมๆ อยู่ยังว่าเฒ่า
เฒ่าแล้วมันจะคือว่า
เฒ่าจังไหน เขียวเขียวยังว่าเฒ่าอยู่
เขียวก็เขียวซื้อซอยแน่เด้อ
จ้า เอ้า ทอน เท่าไหร่ของเจ้า 60 50 60
นี่ฮวกบ่ซอยบ่
เดี๋ยวได้ลงตัวกันแล้วบ่ ถืกกันแล้วบ่
บ่ป่านี่
ผมซื้ออันนี้ซอยพระเจ้าเด้อครับ อันแมงละงำนี่ อีโตนมันสิซื้อไปปล่อย อ้าว คือหัว เฮาไปปล่อยไสนี่ สิไปปล่อยไสได้ หนอง แถวใดจะไปสอน เฮาสิไปปล่อยไว้
พูดแล้ว
มื้ออื่นไปสอนใหม่อีก ไปปล่อยไว้ มื้ออื่นสอนใหม่
ล่างไปแล้ว
ปล่อยลงห้วยหั่นละบ่
โอ้ กินข้าวกับเป็ดปักกิ่ง หูฉลาม คู่ละบ่ขนม ใส่ถุงแม่เฒ่าอันหนึ่งมา ซื้อซอย สิกินหรือสิขาย
ขายแล้ว
เอาขายกับฟ้าวเขา
ลูกเอ้ย
ซื้อซอยแล้วกัน เราอาวุโสกว่าหมู่
ต้องกินข้าวกันก็กินมา
หม้อ
กินกับเสียบลูกให้
กินกับเอ็นน่ะ โอ้ เท่าไหร่ เอาแม่เฒ่ากำลังเจย เอาบัตร กินบ่กินเฮาก็ซื้อ ครบแล้วบ่ขนม ทั้งหมดเด้ บ่ ผักธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ หน่อไม้ เห็ด บักถั่วธรรมชาติ
มาซื้อซอยบ่
แม่ค้าแห่งธรรมชาติ ขายยังลูก อันเท่าไหร่ กินแล้วปวดขาบ่
บ่ปวดดอก
เอามา ใส่ถุง สิกินหรือสิขาย
ขาย กันซื้อซอย
ใส่ถุง
บ่าวเนาะ
สบายดี เลาะตลาดตลี
FC เรา
พ่อค้าหมูรูปหล่อ
โดยพ่อค้าหมูเด้อ
<laughs>
ฝากช่องให้หน่อย
งามๆ เพิ่นบ่ซื้อซอยบ่ ขอบใจเพิ่นเด้อ
เท่าไหร่ลูกหล่า จักพัน 20
มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเนาะ อ้ายเพิ่นมา
อ้าว ให้กำลังใจ
ขอบใจหลายเด้อนบ
ถือว่าเป็นบุญเนาะ
ขนมอีก ตื่ม ดีใจแล้วบ่ ยิ้มจักบาท
ถือว่าเป็นบุญกับบ่เนาะ
จะให้กำลังใจ
เจริญขึ้นกว่าเก่าเนาะ อ้ายเพิ่นมารีวิวให้เนาะ
ธรรมชาติดีนะครับตลาดนี่ บุกเป็นบุกมา โอ้ย น้องข่อยก็ได้ เอามา ซื้อซอยว่า ซื้อซอยบักแตงมา ถุงเท่าใด
ถุง 10,000
เออ เอาสองอันมาซื้อซอย
นี่หมดหลายแล้วบ่อ้ายมาซื้อ <laughs> มาตลาดน้ำมันหลายหลาย หมดหลายบ่
ซื้อซอย ซื้อซอยให้กำลังใจ ขายหยังบักละ เจ้าขายหยัง เจ้ามาขายหยัง เอาใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุง เอาใส่ถุง
ใส่ถุง
ใส่ถุงมา เออ ใส่ถุง ใส่ถุง เออ ยังสิมาว่าอีหลีอยู่บ่ ยังสิมาว่า <laughs> อีหลี เอาใส่ถุง <laughs> อีหลีอยู่บ่ เฒ่าบ่ สาหร่ายก็มีแต่เฒ่า บ่จักกินดอก เท่าใดลูก 10 ฮะ
5,000
เอานี่ก่อน ให้เพิ่นทอน มาจักคนนี่ มาขายหัวไชไคนี่จักคน ลูกเจ้าเบิดบ่ อันนี้มาขายเอง
แม่น
หนูไปหามาเองซะบ่ โอ้ เฒ่านี่ก็แม่นบ่ หรือมีแต่หัวไชไค
มีแต่นี่แหละ
โอ้ เก่งเว้ย อยู่เฮียนอยู่ชั้นใด ป.ใด ป.3 มันสับยากอยู่บ่หัวไชไคนี่ มันหยาบบ่ มันสับยากบ่ ไปสับเองบ่ลูก โอ้ แล้วไปสับมาเองเนี่ย จักหาเงินไว้หน่อยๆก็ได้
30
บัดนี้เอามาขายลุงบ่ต้องเอาใบออกเด้อ ลุงมักกินใบมันแก่ๆ
ไปแกะแกะลูกมัน แกะแกะ
ลุงให้ ลุงให้หมดเลย ซื้อขนม ขยัน เอ้า ผู้เก็บเงินซะบ่น่ะ ขายหยังซั่นผู้นี่
นี่เด้
มา มา ซื้อซอย มีหยังแหน่
ถุง 15 นี่ ถุง 30 ช่วยแม่แน่
บัตร แบกเบิด มีแค่หอยนี่บ่แม่เฒ่า
โดย
งมเองซะบ่ ไปงมมาเอง นี่หยังคือเกาหัว ซื้อเขาอีก โอ้ย นักธุรกิจตุน
ไปบ่เป็นเด้ ไปบ่เป็น
ซื้อเขาซะมายาย
ซื้อเขา
ลงทุน เป็นนักธุรกิจตัวนี้ โอ้ย
ไปเองบ่ได้
นักธุรกิจไง สามถุงเท่าใดก็ ลุบอยู่บ่ หรือได้กำไรอยู่ ฮะ
45
เอา ให้หมด ให้หมด
โอ้ ขอบใจหลายๆ
ให้กำลังใจ ไม่งมมาซั่นบ่
บ่แล้ว ซื้อข้าวเด็กน้อย ซื้อข้าวหลานนี่
โอ้
เงินขาด
เงินขาด ขาดอีหลี บ่เอาซะบ่เงินขาด
บ่แล้ว
คือกันอยู่บ่ เงินขาดกับเงินบ่ครบ
<laughs>
พิจารณา
ขอบใจ ขออยู่ดีมีแฮงหมด
บ่ขาดบ่ล่ะน่ะ
บ่ ขออยู่ดีมีแฮงหมด
จ้า
บ่เอาบ่หมูเนี่ย
หมูบ่เอา
รีวิว
ผักบุ้งก็มี ตลาดสุดยอดเลยครับ ตลาดนี้
นี่หอยหอม นี่ซื้อซอยแน่
ได้ดมมังกรได้อยู่บ่ ดมมังกรได้อยู่บ่
ได้
กินจักหน่วยหอยสิหอม
กินหมด
จะมีหยังแน่นอกจากหอยหอม
มีผัก
อยากหอยเหม็นน่ะนะ
บ่มีเด้
เอาผักใส่ถุงมา ซื้อซอยแล้ว ก็ได้กระเป๋ากี่ก๊อกหมาพายคือได้ยังนี่
โอ้ย กระเป๋าแก๊ปไปเลย อีแก้วมาทองกรอยไหม
บ่ขายต่อบ่กระเป๋าล่ะ
บ่ ซื้อซอยบักโตนนี่เด้เนี่ย
บักโตน มัดเท่าไหร่ จักเป็นอิหยังเหรอ เอาใส่ 10 พันอิหยังก็ได้ ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปเลย
คันบ่มีหยังก็ยิ้มมัดปากที่ถุงมัดปากมา ซื้อซอยแล้วก็ เอ้า ให้กำลังใจ มีทอนอยู่บ่
มีอยู่
คันบ่มีเปลี่ยนเข้ากระเป๋าน่ะ เอามาเบิดกระเป๋าน่ะ
เอ้า ประสานบ่ได้
มีหยังอยู่กระเป๋าน่ะ
มีบ่
อย่าว่าลิปสติกได้
โดย แม่นแล้ว
อุ้ย
เอาขนมมาเลยค่ะ
แม่นหยังก็อยู่ในกระเป๋าอะ
ดีเด้อลูกเอ้ย
บ่มีสัง
บ่มีอีสัง
เด้อ ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มีเบิด
อีหลีบ่อันโอ้ย
ให้กำลังใจใหญ่เรา มีบ่ เอามา 30 ที่เหลืออาจจะเอาไป มีบ่
บ่มี มีแต่ 20 พัน
20 เออ มา 20 พอ ให้เจ้าไปซื้อซอเขียนคิ้วที่เหลือ
ขอบใจเด้อ โดย ขน้อย
เขียนอยู่บ่คิ้ว
งามก่อน นี่เลยขี้กูไม่แล้ว
เออ พอดีไปซื้อซอ
โดย ขอบใจ ขอบใจ
จ้า ซื้อซอเขียนคิ้วเด้อ
โดย โดย โดย
ผู้บ่าวแนมแท้บาดนี้
โอ้ย ลายใหญ่จำหยาจะเข้าปบกับพระเจ้า
ซี้นหมู
โดย
หัวใจหมูบ่มีบ่
บ่มี มีแต่หัวใจคนนี่แหละ
เอ้ย เพิ่นปิดหน้ามันกล้าเว้า อ้ายบ่ได้ซื้อซอยหมู จะมีผักกินอยู่บ่ เอาบาท สมนาคุณเราเอาให้เรา เอา
ขอบใจ
ให้กำลังใจ ตลาดบ่ใหญ่เด้อครับ ตลาดกกบกน้อย น้อยๆ อ้อจอแต่ว่าอบอุ่นเด้อครับ ช่วงนี้ก็ธรรมชาติ แม่ค้าก็ธรรมชาติ อาหารธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ล้วนๆ
คนธรรมชาติ ครึมๆ แต่บ่มีฝน มีทุกอย่าง อยากกินหยังก็มาครับ ถือเงินมานำ ถ้าบ่มีเงินน่ะอย่ามา อันบ่ได้หยัง
แม่น แล้ว มะนาวได้บ่
มีฮอดขี้คันคาก โอ้ บ่แม่น กบแห้ง บ่ กบแห้งบ่
สุดแล้ว มาสุดย้อนเอ็น
สุดคนคิ้วงามๆ นี่
อิหยังนี่
กกบกน้อยเด้อครับ อย่าลืม บาเจียงเจริญสุข ขี่มาบ่ไกลปานใดดอก ช่วงนี้ก็กำลังเฮ็ดสะพานใหม่ สบายดี แม่แก้ว คนงาม
โอ้ ขอบใจค่ะหยองแม่
มาเที่ยวก่อนเรางาม เรากวักรถ มาเที่ยวนี้บ่ต้องกวัก มาฮอดเฮือนเลย บาดเอาของสมนาคุณให้เรา
โอ้ย ขอบใจ ขอบใจลูก
ฝากต้อนพี่น้องกัน
อ้าว ขอบใจหลายๆ เด้อ
ซื้อมาจากอันตลาดกกบกน้อยเมืองบาเจียง โอ้ ซื้อซอยผู้เฒ่า
มาให้ผู้เฒ่าอีก
ใส่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแล้วนี่
ขอบใจ ขอบใจ
จ้า